สวัสดีครับ พบกับการแพ็คของอีกแล้วยามค่ำคืน อันนี้ not m dot two นะ not m dot two ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวแกะมาใช้ เดี๋ยวใส่เข้าไปในนี้ให้เลย เพราะว่าดูทรงและ ซองเล็กๆอย่างเงี้ยมีสิทธิ์หาย ซองก็ปุ๊บเข้าไปในนี้นะครับ not m dot two ก็จะถูกใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ จึ๊บ หมุน จะได้ไม่ต้องแกะใส่เองเดี๋ยวหาย สภาพก็ใหม่มาก ใบนี้เหมือนเช่นเคย ฝาหลังยังไม่ถูกแกะใช้ ตัวเมนบอร์ดครับ สวยขนาดนี้ ดูสิครับ เอ เอ็ม สี่ นะครับ ใส่ได้ถึง ซีรีส์ ห้าพัน นี่ ทั้งใบ ทั่วทั้งใบสวยมาก ขายไปแล้วหลายใบ เหลืออยู่กี่ใบ ตอนนี้เหลือห้ามั้ง เหลือห้าใบ สวยมาก แต่ละใบ Serial number นี้ครับ จี เจ็ด เอ็ม ศูนย์ เอ็กซ์ บี ศูนย์ สามศูนย์ เก้าสี่หก ชัดไหม เห็นชัดไหม แสงมันสะท้อนไหม ทำไมมันถึง แสงสะท้อนอ่ะ อ๋อเนี่ยเห็นเห็นชัดละ อ่ะ เขาระบุว่าเนี่ย Ryzen ห้าพัน ซีรีส์ Ready นะครับ มีกล่องด้วย มีหนังสือกับไอ้นี่ แผ่นดิสที่ไม่ได้ใช้หรอก ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ใส่เข้าไปในนี้ กันกระแทก ข้างในมีมีบุอันนี้ด้วยนะ โฟมมั้งเขาเรียกโฟมปะโฟมนุ่มๆอ่ะ สีดำ กันกระแทก แล้วเดี๋ยวผมห่อไปอีก ห่อกล่องไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ในกล่องอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ห่อบับเบิ้ลอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ แวววับ ชวน ชวนมอง แวววับ ชวนมอง เธอสาว เธอสวย อันนี้ก็ประมาณแบบ ของสวยของดี ฉันจึงได้มอง ดูอายุเลย โอเค จะแพ็คไปประมาณนี้นะครับ จะใส่เข้าไปในกล่องก่อนแบบนี้ แล้วฝาหลังจะอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้ ต้องมาลองห่อมันก่อนนะครับ มันจะได้กันกระแทกได้ อ่ะ ห่อ ห่องี้เลยแล้วกัน งึบ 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 นี่แบบนี้นะ แน่นดี อ่ะ แต่มันจับ โอ้ เฮ้ย ขาดเลย นี่อย่างงี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี้ก่อนนะ จากนั้นก็เอาด้านนี้เนาะ มันจะได้แบบว่าหนุน นี่แบบนี้ หนุนสองด้าน นี่ แน่นเลย โอเค ก็จะใส่ไปในกล่องนะครับ หาเจอแน่นอน ปิดกล่อง จากนั้นห่อกล่อง ซีลกล่องเพียงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้กินเนื้อกล่องนะครับ แตะเบาๆ นี่ อ่ะ แล้วมาดูรหัสของกล่องกันอีกทีหนึ่ง อืม serial number เดียวกัน จี เจ็ด เอ็ม ศูนย์ เอ็กซ์ บี ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สี่ หก เอ ห้า สอง ศูนย์ เอ็ม ขีด เอช บี เอส ไปอีกกล่องหนึ่งแล้ว ไปไม่รู้แล้วกี่กล่อง บุข้างล่างก่อนกันกระแทกก็คือ อ่ะ กันกระแทกลงไปในนี้นะ ตัดชึบชึบชึบสักพักตัดนิ้วตัวเอง ของแบบนี้รีบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนนิ้ว มันจะไม่คุ้มนะครับ นิ้ว เพราะนิ้วต้องเอาไปเล่นกีตาร์ อ่ะ ตัด อุ้ย เกือบโดน ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีสมาธิ การแพ็คของนี่ต้องใช้สมาธิสูงมาก เบอร์เบอร์เบอร์ไม่ได้เลยนะ เบอร์เบอร์นี่เลี้ยวเลยนะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย บางวันก็นก วันนี้ตุ๊กแก ร้องโคตรดัง แอปแอ แอปแอ โคตรดัง บางวันก็นกอะไรก็ไม่รู้ มีกี่อย่างเนี่ย กี่ชนิดเนี่ย แถวนี้ เห็นตัดตัดอย่างนี้เมื่อยมือนะครับเนี่ย ใช้มือมือพลังงานมือ นี่มันก็จะลงไปแบบนี้ จากนั้นก็เอาเนี่ยวางลงไป อย่างนี้ เออ แล้วก็เลื่อนไปที่อื่นก่อน เพื่อที่จะห่อกล่อง ดีไหมครับ อ่ะ ห่อกล่อง แบบนี้ เนี่ย ชึบชึบชึบชับชึบชึบชับชับชึบชึบชึบชับชับ นี่นะครับ นะครับ นี่คือหนึ่งชั้นก่อนนะ ฝาก YouTube ช่อง Corporation หรือกิ้งขอบขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไว้ด้วยนะครับ มีเว็บไซต์ด้วย สนใจสินค้าตัวไหนก็ดูได้เลยบนเว็บ เดี๋ยวนี้เว็บไซต์ก็ดูง่ายด้วย คือสินค้าที่ไม่มีอ่ะ จะไม่โชว์เลย ไอ้ที่โชว์คือมีแน่นอน มีพร้อมส่งอ่ะ อืม ดูง่าย แต่ก่อนชอบขึ้นมาของหมดใช่ปะ แล้วก็ดูยาก คราวนี้ผมก็เลยไปเอาคำว่าถ้าสินค้าหมดไม่ต้องโชว์ขึ้นบนเว็บ เออ มันมี มันมีแบบนั้นน่ะ ตอนนี้ก็ไม่โชว์เลย ของที่มีบนเว็บก็คือมีแน่นอนเลยคราวนี้ เห็นปุ๊บ ซื้อปั๊บ ส่งเลย ดีไหมครับ นี่มันอะไรนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อ่ะ กล่องในกล่องวางลงไปแล้วก็ยัด นี่ดูความหนาของไอ้นี่ก่อน นี่หนานะ ใส่ลงไปโป๊ะ กลายเป็นโคตรหนา หนาบวกหนา กลายเป็นโคตรหนา นี่ใส่พวกนี้ลงไปเพิ่มจะกลายเป็นอะไรกันหนา อ่ะ อะไรกันหนาเห็นไหม อะไรกันหนาที่ใส่ลงไปเนี่ย อะไรกันหนา เอามาจากไหนกันนักหนาเนี่ย <laughs> ใส่ลงไป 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 อืม ใส่ลงไป แน่น ไม่รู้จะแน่นยังไงแล้ว อ้าว ปิดผนึก โป๊ะ เสร็จ ปับ ปับ โป๊ะ เฮ้ย ชิบ งึบ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งชิ้น เป็นไงครับ ไม่นานถึงมือ แป๊บเดียวถึงมือเลย แกะเหนื่อย แกะเหนื่อยหน่อยนะครับ ยึบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ชึบ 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 โอเค คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ รอรับได้เลย ไม่เคยบิดผิว ซื่อตรงเสมอมา
กลับไปรักยังทันไหม
งานจากกิ้งขอบขอบคุณที่รับชมครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา